โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาหานักเตะยี่สิบสี่ UCL นะมาใหม่และไปหาไปลองเล่นกันซะหน่อยนะครับอ่าไม่รู้ว่าจะเก่งกว่ายี่สิบสามหรือเปล่าหรือว่าเอาตัวยี่สิบสามมาแล้วเปลี่ยน stat แล้วก็เอามาขายกันอันนี้สำหรับคนงบน้อยนะครับสามารถเล่นได้นะเริ่มต้นที่หนึ่งบาทนะครับผม หนึ่งบาทนี่กดมา น่าจะได้ประมาณนี้ เฮ้ยแสนล้านเลยอะ โอ้โหบาทเดียวไม่ได้แสนล้านอันนี้คุ้มแล้วนะ อันนี้เก้าบาทนะครับรวมกันสองทีสิบบาท อย่าบอกนะว่าสองแสนล้านหกหมื่นล้านนะ ถือว่าจะเยี่ยม นะครับกดไป กดสี่ทีนี้ประมาณร้อยหนึ่ง อันนี้ลุ้นบวกห้านะครับ อ่ะ โอเคไปเรื่อยๆนะครับสักสองรอบนะ เกมนี้ พอตอนนี้คุ้มใช่พอตอนนี้คุ้มเลยแล้วพอตอนนี้มันจะได้อันนี้ไหมล่ะน้องโอ้โห แม่งมาโคตรเร็วเฮ้ยสมมุติว่าเราพอตอนนี้คุ้มไหมได้หกอันเนี้ย เฮ้ยพี่ว่าคุ้มแล้วนะเงินก็หนึ่งแสนหกหมื่นล้านแล้วอะแล้วก็การ์ดนะการ์ดสองใบเฮ้ยแล้วก็ลุ้นบวกแปดอ่ะเฮ้ยน้องเฮ้ยพี่บอกเลยว่าพอตอนนี้คือคุ้มจัดว่ะเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย ของดีมาเฉยใช่น้อง พี่พูดเลย ถ้าไฟมาก็ระเบิดระเบ้อ โอ้ <laughs> ไอสัตว์บวกหก เฮ้ยเกวนด้า นี่คือจะมาแมนยูจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าดิวดิวกันไว้แล้วเนี่ยคือมาแล้วเอาโมลิมไม่อยู่แล้วนะถ้าจะมาอยู่กับเอาโมลิมไม่น่าได้อยู่แล้วเอาโมลิมกูว่าไปแล้วเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับจิโอวานี่เควนด้าตีบวกห้าเลยเนาะ ตัวนี้พี่จินชอบเอาโมลิมล่าสุดบอกยูโรป้าไม่สำคัญหนีตกชั้นสำคัญกว่าถูกของมันน่ะ ก็ไม่ผิดนะ เอาจริงๆเนี่ย มึงคิดว่ามันจะได้เหรอยูโรป้าสภาพทีมตอนนี้ โอ้โห มันไม่ได้อยู่แล้วครับยูโรป้าไม่ได้ใส่ชื่อชิโดโอบีมาตินซะด้วยเด้ โอ้โหมึงติดยากอย่างเว้ยบวกสี่เองวะคือมันไม่มีอะไรเสียหายไปกว่านี้แล้วไอ้คือมันมาขนาดนี้แล้วมึงลองตกชั้นดูสักปีก็ก็ดี <laughs> เผื่อเกลเซอร์จะขายทีมแล้วมันตกชั้น อ่ะไปต่อเลยครับ ร้อยแปดสิบบาทเบ๊ะเขาให้ กันแตกเบ๊ะอีกที บวกแปดมานี่เลิกแล้ว โอ้โหไม่ได้เลิกนะครับอ่ะรับนี่ก่อนเดี๋ยวลืม อันนี้ของแถมเล่นครบเจ็ดครั้งอ่ะสักหนึ่งรอบนะครับรอบนิดๆแล้วกัน หนึ่งรอบมันไม่คุ้มมันต้องไปต่ออีกหน่อย สองแสนล้านถือว่าใช้ได้แต่มาช้าก็ไม่ใช้ได้เท่าไหร่ละ บวกแปดมาก่อนวะห้าสิบชื่อเหรอบวกห้าไม่น่าขายออกนะเพราะว่า เพราะว่าตัวมันน่าจะออกเยอะแล้ว อุ้ย กันแตกมาก่อนเฮ้ย pattern เปลี่ยนแปลงเหรอ กิจกรรมนี้เขาเปลี่ยนระบบล็อกเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าเขาไม่ได้ล็อก ยังไงฮะ โอ้โหว่าล็อกอยู่นะ เอาสักร้อยหนึ่งพอนะครับ เอานิดเดียวพอ เฮ้ย เหี้ยมาแต่ของกาก เฮ้ยแสนล้านก็ยังได้อยู่เหี้ยกดอีกสักทีพอละ <laughs> พอพอกี่โมง แล้วมาบวกแปดละพี่พอแล้วไอ้สัตว์ แล้วมาบวกแปดให้พี่ได้เปิดถึงสองใบมาน้องๆลุ้นปีเทพปีเถื่อนอยู่นะใส่เลยแล้วกันใบนี้มาถึงไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงลิเวอร์พูลมันราคาแพงเนาะ
จารว่าวันนี้กับวันอาทิตย์จะรอดไหมครับ
วันนี้ไม่น่ารอดครับวันอาทิตย์ก็เช่นกันนะคือมันเอาอะไรมารอดอะสภาพทีมแบบนี้นะครับคืนนี้น่าจะเละอยู่นะอาจจะไม่เละหรอกแต่ว่าก็คงไม่รอดหรอกนะประมาณนี้แหละไอ้เหี้ยเอาวินนี้มาเทพๆไปวินนี้ วินนี้มาให้มัน แจ่มแจ่มหน่อยเฮ้ยเฮ้ยบาซินนี่เอ้ยสเปนทุกครั้ง กูไม่เข้าใจเหี้ย เปรดี้โหร้อยสิบเก้าล้านสี่ว่ะแบบนี้ต้องทักหาเจนันแล้วเออเจนันดึงให้หน่อย <laughs> ขายไม่ออกบอกเจนันรวบๆไปนะครับรวบๆนะเดี๋ยวรุ่นนี้สองใบ อันนี้ได้ลุ้นสุดแล้วบวกแปดเนี่ยแต่ stat มันร้อยสี่นะจะกากๆอยู่ ไม่น่าดีมาก เดี๋ยวลองเล่นนะ ควนด้า ควนด้าเอ้ยไฟมาเลยเหรออิตาลีว่ะ ซี ดี เอ็ม ยู เอ ใครวะ โลคาเตลลี่ บวกสี่ มาใบแรก ขอแบบว่า ยูเว่ได้ไหม น่าจะ แอล เอ็น จริงด้วย โอ้โห เฮ้ยตอเรส ใช่ไหม เฟอร์นันโด ลาอูกอนซาเลสไอ้สัตว์ โอ้โหคุณว่าตอเรสไอ้เหี้ยแม่งมาแต่สเปนจริงด้วยวะทำไงให้มันสเปนไม่มาวะเนี่ยถ้าตอเรสก็สองล้านล้านอะร่ำรวยเลยคุ้มเลย stat มันก็เยอะอยู่นะร้อยยี่สิบสาม แอล เอ็น นี่คือต่ำสุดเลยนะ ตั้งตัวดีๆหน่อย มา สเปนอีกแน่นอน เฮ้ยฮอนแลนด์เฮ้ย ใครวะโคดี้กักโปอ่ะ เท่าไหร่ สามแสนโหราคาแม่ง ก็พอได้อยู่นะเอาจริงการลุ้นบวกแปดเดี๋ยวไปลองเล่นเควนดงเควนด้าอะไรหน่อยแล้วกันลิเวอร์พูลเล็กสองในบ้านจานว่าไงน่าจะผ่านได้มั้งลิเวอร์พูลอ่ะ น่าถึงนัดชิงนะลิเวอร์พูล
ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม คามาวินก้า
เฮ้ยไปดิ
โอ้โห ดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
เกวนด้าเกวนด้าเกวนด้า เบียดโอ้โหเฮ้ย โอ้โหไม่ได้ ไม่แข็งมาก อืม เฮ้ย ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยโล่งจัด เฮ้ยยิงเลยอ่ะ โอ้เกือบเข้า
บอลออกมาเสียบอลในกรอบเขตโทษ
วันด้ามา ไปดิไปดิ จุด ไม่เข้าขา
เบคแฮม
ไม่เข้าขา
เขาสามารถยิงประตูได้
ไม่เข้าขา ไม่เข้าขา
เข้าประตูประตู
โอ้ย คือเปดี้ได้บอลแล้วจูนไม่ยอมวิ่งคืออะไรมะ ควันด้า เอาแล้วโอ้โหนึกว่าหาย
ครับลากมาไม่ได้
เป็นลูกเตะมุมที่แนวรับ
ถนัดเท้าอะไรวะ
แทบไม่ต้องกดดันอย่างที่คิดเลยครับ
เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ เขากำลังมองหากองเชียร์
เปดี้ ให้มา
ได้โอกาสแล้ว
โอ้โหเบาเกิน
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
เปดี้ให้แบบว่าให้ง่ายๆ วันด้ามาเอาวะ
No. ทำท่าจะเปิดบอล
เฮ้ย เฮ้ย แล้วเปิดโอ้โหเปิดแป๊ก
ประตูออกมารับไว้ได้
โอ้ย โอ้ยเหี้ยแทงเป็นได้เอ้ย เป็นวิงแบ็กลงมาช่วย ตำแหน่งตำแหน่งเป็นวิงแบ็ก ถึงจะยืนปีกก็ลงมาช่วย
เบคแฮม คามาวินกา
มันเมื่อกี้เป็นแควนด้าหรือคามาวินก้าวะ ไอ้เหี้ยตรงผมแม่งเหมือนกันนะ ไปดิไปดิ
เปดรี
เฮ้ยจูดไม่วิ่งอะ โอ้โหทำไมจูดจุดวิ่งวะ เป็นตัวอื่นนี่จูดวิ่งตลอด
เปดรี
หมดทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆเขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
จูด ซัดไกลเลย
ยิง
เรียบร้อย
ประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้ยเหนื่อย
เป็นผู้นำตัวจริงแหละครับ
เหมือนจูดมันไม่อยากเล่นกับเปดี้หรือเปล่า
ทำการกระตุ้นทีมแล้วก็ยิงประตูแบบนี้
ก็เป็นลูกสำคัญที่มาจากคนสำคัญของทีมนะครับ
แต่เปดี้มันก็
ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์
ผิวดีนะใช้ได้นะ วันด้าโอ้โห ไม่ไหวว่ะ โดนลูกชอวิ่งแตกแต่แย่งคืน เฮ้ยมันไม่ได้มีฟันทัดเหรอ เฮ้ยโอ้โห
ในการแจกใบ
โอ้เสียบเลย วาลานะ โดนแควนด้าอายุเพียงแค่เก้าขวบนะครับอันนี้เก้าขวบดูตัวดิเฮีย
ฟาว
โอ้โห อันนี้เพิ่งหย่านมได้ไม่กี่ปีนะครับ
มีโอกาสเปิดบอล
ก็ได้มาเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้ว โอ้โหยิงโคตรเหิน
แรงครองบอลก่อน
ผ่านไหมเนี่ยโอเค
เอนันเดส
เฮ้ยโอ้ล้มเอง ล้มเองแบบนี้
โอกาสมาถึงแล้ว ทำประตู
โอ้โห จูดแม่งโคตรแข็งอะ
อยู่แนวร สับสนและผู้รักษาประตูลงตำแหน่งแบบนี้ก็โล่งๆเลยครับ
โอ้กองหลังแมนยูนี่ คือแบบ
ทิ้งปากประตูเอาไว้แบบนี้ก็หมดสิทธิ์ป้องกันแล้วครับ
เหมือนจริงจัดอันนี้เกมแม่งโคตรสมจริงเลย กองหลังแมนยูนี่เหมือนของจริงเลยฮะหลังมาดริดตัวอะไรดีสองเซนเตอร์มันก็ต้องมีลูดิเกอร์ตัวหนึ่งปะพี่ชัยลามอสนี่ก็ดีอยู่นะ บี ดับเบิลยู ซี เนี่ยลองเล่นปีใหม่ๆบวกห้าอะไรเงี้ยก็เก่งแล้ว มีตัวอะไรให้เล่นอีกวะ ยู ซี แอล ไปหาดิโยเคเรส อ๋อนี่ไงเจอแล้ว สองใบรวด มาหน่อยเพื่อน ขอตัวที่อยากเล่นหน่อยวะไม่อยากซื้อ อังกฤษโอ้ ใครวะกลางลุก จูดอ่ะเฮ้ยแต่ stat มันน้อยจัดเลย โอ้โห ร้อยสิบแปด สองจุดเก้าล้านล้านโอ้โห เจ๊นันดึงให้หน่อย <laughs> อยากได้แว่นกรองแสงคุ้มๆซื้อที่ไหนครับก็ต้องซื้อที่เพจออฟตัดได้เลยนะครับมีหลายรุ่นให้เลือกสรรนะพี่ใช้โฮเวอร์ สองจุดศูนย์ อยู่ดีมากต่อเท่มีสไตล์สบายตาและในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับแว่นวากูวากูของออฟตัดที่เปิด pre มาแล้วถึงสองรอบแต่ก็หมดเร็วตลอดแต่ข่าวดีคือตอนนี้เขาเปิด pre ใหม่อีกรอบนะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะเอ๊ใครสนใจก็อย่าลืมรีบไป pre นะฮะแว่นรุ่นนี้บอกได้เลยว่าใส่แล้วน่ารักแก้มชมพูเหมือนน้องอาเนียนะฮะเพราะว่ามี detail ที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนียไม่ว่าจะเป็นกิฟของน้องอาเนียและก็ขาแว่นที่มีลายชุดของน้องอาเนียสวยมากๆเนี่ยโคตรสวยโคตรน่ารักอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดฟีฟ่าบนฝักเพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับเพจเจนันเกมมิ่งใครที่กำลังหา ไอ ดี เอ็ม ล้วนมาทำทีม ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่นหรือว่าหาคนดึงนักเตะขายยากเนี่ยติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยนะครับมีบริการเติม FC Online สบายกระเป๋าวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะฮะระวังเพจปลอมด้วยกูซื้อเอาก็ได้วะโยเคเลสเอามาดูทรงมันเฉย ราคาแม่งบักทุกตัว เกมหน้าลิเวอร์โดนตบก็อาจจะเป็นเช่นนั้นหรือก็อาจจะไม่เพราะว่าถ้ากูรู้กูรวยไปแล้วกูไม่มานั่งแบบว่า เป็นนักยูทูบแบบนี้นะน้อง เชื่อไหม เดี๋ยวพี่รู้อ่ะ เอ๊ะ พี่ก็ร่ำรวยเลย โยเคเรส
โอ้นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมบอลอยู่กลางสนามพร้อมที่จะเริ่มแล้วครับ
โลคาเตลลี่ อือหือ การล็อก เชื่องช้าจัด โอ้โหช้าจัดโยเคเรสโลคา โอ้โหเหี้ยโอ้โหนี่วิ่งแล้วเลย
พับสนามบุก
โอ้โห
ชัยนัดตานี้ครับ
แม่งช้าไปว่ะ
ลูดิเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ โลคาเตลลี่
โยเคเรส
ลูกนี้เปิดได้
เฮ้ย
ได้โอกาสแล้ว
ไอ้เหี้ยตอกไม่ได้ skill move ไม่พอ เหรอ โอ้รุ่นแล้ว skill move ไม่พอ
ยอดข่าย
บ้างแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล
โอ้ยโยเคเรส กูเหนื่อย
ก็ทำได้ดีกว่าตามนัดเลยครับ
โยเคเรสอ่ะโอเค
ไล่เคาะประตูมาใส่หลายครั้งแล้วนะครับ
ซื้อบวกห้ามานี่กูร้องอ่ะ
ที่สุดก็เอาจนได้
เอฟ พียี่สิบแปดโอ้โหกูด่ามจี เอฟ พีโคตรพ่อโคตรแม่ลูเกอร์ยืนหน้าดีกว่าใช่ดีกว่าเยอะ คาร์ลอส ซี ดี เอ็ม โหดไหมอันนี้ซื้อมายังไม่ได้ลองเลยครับ
กุลิต
อ่าก็แย่งกุลิตได้ก็โอดไปละ
ไนเดอร์
โอดไปละน้อง ควันด้า
ทำท่าจะเปิดบอล
อือหือ
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
เฮ้ย
สไนเดอร์
พาบอลบุกขึ้นหน้า ฮาวเวิร์ด
มึงใครฮาแวด โดน skill เพนกวินจักรพรรดิ โอ้โหคีบบอลขึ้นมา แบบว่าเพนกวินจักรพรรดิไปทีใครฮาแวด
โยนได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
แพนด้าเล่นได้นะเอาจริงไม่ได้เก่งมากหรอกแต่ไม่แย่นะโอเคอยู่นะผิวๆดิโลคาโตลี่นี่ก็เหมือนจะได้แต่ก็แบบยืนแปลกๆจูดมันก็จูดก็คือจูดอะหาแบตก็คือหาแบตเล่นได้สบาย